กาแฟใส่ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยอ่ะเปิดนมปิดแซบใส่ไปอ่ะเสร็จใส่กาแฟหยิบช้อนมาใส่เงียบอืม อืมปิดรอเสร็จไป ฮะ ใส่ใส่โคนคนคนใส่น้ำแข็ง เย็นจริงๆมันรู้สึกไม่อิ่มเลย ใส่อย่างนี้ถึงจะจุใจอย่างนี้แหละอ่ะฮะไป นี่จะไปด้วยโปรตีนโปรตีนนะฮะอะจอฮออูฮาวีอาอูอา โอ้โห โอ้อร่อยอร่อยที่สุด โอ้ ใส่อืมเปรียบ อืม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 อร่อยไปไปยาโอ้จ้าโอ้จ้า อืม อืมเหมือนจะไม่มี โอ้โหไปคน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 เข้าไปเรียบร้อยอืมไก่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโปรตีนต้องมีไก่หยิบจับไปไปหยิบหยิบมา วางแก้วหยิบ <laughs> แค่นี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืมอ่ะอีอ่ะนี่เสร็จ